สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาพวกเรามาดูวัดคีรีวันนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลศรีนาวานะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่งวัดนี้เนี่ย มีความสวยงามมากนะครับ ทันทีที่เพื่อนๆเนี่ยมาถึง กำแพงวัดนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องสะดุดตานะครับ กับ ประติมากรรมสถาปัตยกรรมของ บริเวณวัดแห่งนี้นะครับ เพราะมันจะมีลักษณะ คล้ายๆกับของโบราณนะครับ เนี่ยครับพอเพื่อนๆเดินเข้ามา ในวัดนะครับ จะเจอปราสาทขอมทั้งหลังเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปเดินดูกันนะครับ นี่ ดูบรรยากาศนะครับ ซึ่งรอบๆปราสาทขอมก็จะมี ที่ให้ทำบุญนี่นะครับไหว้พระ ทำบุญ อยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับ แล้วเราก็เดินขึ้นไปนะครับ ที่ตัวปราสาท แล้วก็เดินดูรอบๆนะครับ ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ ถ้าใครอยากจะถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินให้ดู โดยรอบของปราสาท ของโบราณอันนี้นะครับ โอเคครับ พอเดินรอบแล้วเดี๋ยวเราลองเข้าไปด้านในดูนะครับ ก็จะมีพระอยู่นี่นะครับ ตรงนี้เราก็มา ไหว้พระนะครับ ไหว้พระแล้วก็มีตู้ หยอดเงินทำบุญนะครับ ตามกำลังศรัทธา พอเราออกมาปุ๊บเนี่ย บริเวณนี้จะเป็น รูปปั้นของเทพเจ้านะครับ ก็มีทั้ง ของจีนของพราหมณ์นะครับ เนี่ยครับ รูปปั้น เทพเจ้าแล้วก็มีพระฤาษีนะครับ ของจริงนี่จะสวยมากเลยนะครับ อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆเนี่ย มาเยี่ยมชมกันนะครับ ดูนะครับ กำแพงนี่ เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมของโบราณนะครับ งดงามทั้งนั้นเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวโบสถ์นะครับ อุโบสถ กำแพงอุโบสถนี้ก็โอ้โหสวยงามนะครับเหมือนเป็นอะไรเนี่ยงู หรือพญานาคเนี่ย สวยสดงดงาม เช่นกันนะครับ ตรงนี้จะมีร้านค้าอยู่นะครับ จุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะมาซื้อของทำบุญครับตรงนี้เป็นทางขึ้นแล้วนะฮะที่จะไปไหว้พระ แก้วมรกตนะครับ องค์จำลองนะครับเป็น พระแก้วมรกตองค์จำลอง คือทางขึ้นเนี่ยเราสามารถขับรถยนต์ขึ้นไปได้นะครับระยะทางประมาณ300เมตรนะครับ ทางก็ค่อนข้างชันนะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะเดินนะครับเลือกที่จะเดินขึ้นไปเพื่อจะ สังเกตดูบรรยากาศสองข้างทางนะครับ พูดง่ายๆคืออยากเดินชมวิวนะครับ คือผมจอดรถไว้ด้านล่างของวัดนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับใครจะขับรถขึ้นมาก็แป๊บเดียวเองนะครับ คือระหว่างทางมันจะมีเนี่ยครับ เป็นศาลเจ้ามั้งแล้วก็มีเศียรพระ ตรงนี้มี1จุดนะครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปเรื่อยๆน่าจะมีอีกนะครับตรงนี้ เผื่อใครเหนื่อยนะครับก็มาแวะพักก่อนข้างทาง นี่เราก็ขึ้นมาจนถึงข้างบนเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นที่ที่ ประดิษฐานพระแก้วมรกตองค์จำลองนะครับ เนี่ยครับ เขาเรียกอะไรครับตรงนี้ เขาเรียกพระมณฑปนะฮะ ผม ตรงนี้จะมีที่จอดรถให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ขับรถขึ้นมานะครับเราก็เอารถมาจอดตรงด้านหลังนี้นะครับเนี่ยฮะที่จอด ก็มีสุนัขคอย เดินป้วนเปี้ยนไปมานะครับ ก็ไม่ทำร้ายนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับพระมณฑปประดิษฐานพระแก้วมรกตจำลองนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านในพระมณฑปนะครับ ตรงนี้จะมีคาถานะครับ สำหรับบูชาพระแก้วมรกต นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ ด้านซ้ายมีประวัติให้อ่านด้วยนะครับ ประวัติของพระแก้วมรกต ทั้งหมดมีความสวยงามมากครับ ต้องมาดูของจริงครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ พวกเราใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวมาไหว้พระมาทำบุญกันนะครับ สบายกายสบายใจแน่นอนครับมาที่นี่นะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับผม